ปัจจุบันนะครับเมื่อลูกค้าครับสมาธิสั้นลงแล้วก็ไถเยอะมากใช้แต่นิ้วโป้งไถไถไถโดยเฉพาะใน TikTok หรือแม้แต่ใน Reel อะไรเงี้ยครับเขาคาดหวังว่าจะเจอเนื้อหาที่ถูกใจเหมือนเจอเนื้อคู่เลยทันที ความยากมันเกิดขึ้นกับการที่คนทำคอนเทนต์ว่าเอ๊ะจะเล่าคอนเทนต์ยังไงที่บางทีต้องเล่ายาวหรือเล่าหลายเรื่องอะให้มันน่าสนใจที่เขาปัดมาแล้วก็หยุดเลย หลักการง่ายๆ คือคุณต้องมองว่าทั้งเนื้อหาในชุดชุดนั้นของคุณทั้งอันเนี่ยก็คือเล่าเรื่องให้มันสั้นลงแต่อยู่ในคลิปเดียวกันหลายๆประเด็นสลับไปสลับมา สมมติตรงนี้ก็คือ สี่ เนื้อหาที่มัน display ขึ้นมาหรือ feed ขึ้นมา เขาอาจจะปัดปัดปัดแล้วก็ค่อยชอบ แต่ถ้าคุณลองคิดดูว่าคุณเล่าเนื้อหาในเรื่องเดียวกัน แต่แบ่งเป็นการเล่าเป็นสี่ section อาจจะเกิดมาแล้วก็บอกโปรบอกคุณสมบัติบอกรีวิวอะไรอย่างเงี้ยสลับไปสลับมาให้มันสั้นลงและน่าสนใจเลย ในคอนเทนต์เดียวกันนะ แต่แบ่งเป็น สี่ part สี่ ส่วน ให้มันสั้นลงและน่าสนใจ ส่งเข้ามาสมมติใน สี่ คลิป สี่ feed ที่เขาปัดเข้ามาเจอของคุณหนึ่งคอนเทนต์ตรงนี้ แล้วคุณทำให้มันเป็นเรื่องสั้นรวมๆกันเนี่ยพอเสียบเข้ามาปุ๊บถ้ามันโดนใจเขาอาจจะดูต่อได้แป๊บแป๊บหนึ่งแต่ยังสลับไปเจอ section ที่ สอง ในคลิปคุณที่มันน่าสนใจที่มันก็จำลองคลิปต่อไปที่เขาอาจจะถ่ายไป แต่โดยที่เขาไม่ต้องถ่ายเพิ่มนึกออกไหมพอเป็นอย่างเงี้ยมันอาจทำให้เขาหยุดดูน่าสนใจขึ้นก็ได้อันนี้เป็น trick เล็ก ๆ การลำดับเรื่องที่ไม่ใช่ลำดับเรื่องแบบเส้นตรง มันอาจจะมีการลำดับเรื่องเส้นตรงลำดับเรื่องย้อนหลังลำดับเรื่องสลับอะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่สามารถเอาไปทำได้
Ask V.